ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมจีน JUST PARK และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมมีเกมมานำเสนอกับ Kingdom The Blood Pledge นี่คือเกม MMORPG ที่มีกราฟิกสวยงามสุดตระการตาส่งตรงจากเกาหลี มาพร้อมด้วยบทบรรยายภาษาไทย ที่จะทำให้พวกคุณเข้าใจเนื้อเรื่องเกมได้มากขึ้นสรรสร้างโดยทีมงานจากผู้สร้างเกมระดับตำนานอย่าง Lineage ใช่ น่าจะเป็นชื่อที่คุ้นหูกันดีทำให้ภายในตัวเกมนี้อาจจะมีกลิ่นอายและความรู้สึกคล้ายๆเกม Lineage อยู่บ้างนะครับท่านผู้ชม ผจญภัยไร้ขอบเขตไปกับพื้นที่กว้าง 360 องศา และแผนที่ที่ไร้รอยต่อ จะเดินไปทางไหนก็ไม่มีการโหลด map ให้กวนใจ แถมมีระบบวาร์ปที่ประหยัดเวลาการเดินทางได้มากขึ้น ตอนแรกซีนนี้ผมจะเร่งให้เร็วกว่านี้อยู่ แต่ว่าพอเร่งไปเกิน 500% เนี่ยคือ <laughs> ผลที่ได้ก็คือว่า ขาไม่ขยับเลย มาพร้อมกับ 5 สายอาชีพให้คุณได้เลือกเล่น เริ่มจากแม่สาวนักหนู โอ้ให้เอามายิงเอามาควงเล่นอะไรล่ะอัศวินถึกทนสุดเท่ แม่สาวจอมเวทที่มาในชุดสุดเซ็กซี่โอ้เกเรจังเลยอะหนุ่มเอล assassin ยอดนักฆ่า แล้วก็ knight ที่มาในรูปแบบโลลิน่ารัก และใน lore เขาบอกไว้ว่า ทวนของเธอเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับกองทัพได้อย่างนั้นเลย น่าจะใช่ทวนแหละ และเกมนี้คุณก็ไม่ต้องแต่งตัวให้ยุ่งยาก เพียงแค่คุณหาชื่อที่ใช่ ตรวจสอบว่าใช้ได้หรือเปล่า คุณก็ได้ตัวละครมาเล่นแล้วล่ะครับผม ไม่ต้องนั่งแต่งตัวละครให้เสียเวลาเลยละแต่ก็ได้ความอินไปอีกแบบนะ ตัวเดียวกับปกเกมเลยล่ะจะบอกให้ และเมื่อคุณเข้าเกมมา คุณก็สามารถเล่นได้เลย ไม่มีบทนำอะไรให้มันเสียเวลาคุณเปล่าๆเปิดมาปุ๊บคุยกับ NPC รับ quest ไปตีมอนได้เลย ประหยัดเวลาสุดๆ มาพร้อมด้วยระบบต่อสู้อัตโนมัติ ระบบ auto นั่นเองครับ ระบบยอดนิยมเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นเกมมากนะ คุณก็แค่ตั้งให้ตัวละครคุณฟาร์มไว้แล้วไปทำธุระอย่างอื่นได้เลย และถ้าคุณกลัวเปลืองแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณแล้วก็สังเกตซ้ายล่าง จะมีระบบประหยัดพลังงานให้แก่โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับแม่ ว่าแต่ออกไงเนี่ย เอา ลืมดูอีก อ๋อกดค้าง1 วิ อ๋อเงี้ยไม่ศึกษามาก่อน <laughs> โทษครับ และในเกมนี้ก็ยังมีระบบอัพ status สุดอิสระด้วยนะครับผม ระบบที่จะทำให้ตัวละครคุณมีความสามารถหลากหลาย โดยจะมีค่า status ต่างๆ เช่น พลังที่จะเหมาะกับสายโจมตีใกล้ ว่องไวที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสายโจมตีไกล ปัญญาที่ทำให้พลังเวทของคุณแข็งแกร่งขึ้น ร่างกายที่จะทำให้ถึกทนเหมาะสำหรับการเป็นสายแท้งและสปิริตที่จะเพิ่มพลัง mana และอัตราฟื้นฟู mana ให้กับตัวละครของคุณด้วย โดยตัวหลักๆที่ผมเล่นนั่นก็คือแม่สาวนักหนูนั่นเอง คุณน่าจะเห็นกันอยู่ และตาม status ที่กล่าวมาเนี่ยแหละว่องไวก็น่าจะเหมาะสมกับเธอที่สุดนะครับ นี่ต้องไปลงทุนซื้อ ม้วนรี status มาทำคอนเทนต์นี้เลยเนี่ยโอ้มี50แต้มถ้าคุณจะไปอัพ ร่างกายเป็นสายแท้งก็ไม่มีใครว่าครับเป็นนักนูสายแท้งก็ได้ก็ เท่ไปอีกแบบ <laughs> เฮ้ยหนูเลือดพุ่งไป 3,000 แหละ ผมว่านักนูสายแท้งก็น่าจะ เท่ไปอีกแบบนะครับผม ลอง มันก็ตีเราไม่เข้านะแต่เราน่าจะตีเบาเหมือนกันแล้วจะมีใครตายให้ไหมวันนี้ โอ้โหชาร์จครึ่ง ผมว่าเราอัพแบบเดิมอะดีแล้วเราอย่ามาทำอะไรแบบนี้เลยครับ เกมนี้ยังมีระบบ skill ทั้ง Active แล้วก็ Passive ด้วยนะครับซื้อได้จากร้านค้าเลยซื้อมาปุ๊บคุณก็กดใช้เอาไปใช้ต่อได้เลยสะดวกสบายสุดๆไปเลยละแล้วก็มีระบบเครื่องสวมใส่ที่ทำให้ตัวละครคุณแข็งแกร่งขึ้นด้วยโดยหลักๆสามารถซื้อได้จากร้านค้าอุปกรณ์เลยนะครับผมช่างคนนี้ทำอุปกรณ์เก่งมากครับผมทำอุปกรณ์ ทำอุปกรณ์คือทำดาบทำโล่ทำชุดเกราะประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละและอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆก็สามารถนำมาตีบวกให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยล่ะครับ เดี๋ยวผมจะลองบวกอาวุธจากร้านขายอุปกรณ์มันจะมีขอบเขตบวกที่ปลอดภัยอย่างชัดเจนอยู่อย่างเช่นคุณบวกถึงบวก6มันยังปลอดภัยอยู่แต่ถ้าคุณบวกขึ้น7ความตื่นเต้นก็เริ่มจะเข้ามา มันจะมีโอกาสแตกได้ตอนเนี้ยซึ่ง เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคเก็บไว้ก่อนเราไปบวก7อีกอันหนึ่งไว้ก่อนดีกว่าถือว่าเป็นการสำรองเราน่าจะมีบวก7ที่ มีบ้างที่จะเกิดการสูญเสีย เฮ้ยมันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกบวก6ขึ้นบวก7เราก็ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ยากเห็นไหมแต่บวก7ขึ้นบวก8นี่มัน สูญเสียครั้งที่2 6ขึ้น7เฮือก6ขึ้น7เฮือก6ขึ้น7 6ขึ้น7เอ้ยเห็นไหมไม่ยาก แต่เนี่ย7ขึ้น8เนี่ย รอบเนี้ย ไม่น่าพลาดบอก เรามีหน้าไม้บวก7 2อัน มันต้องมีอันนึงที่จะกลายเป็นบวก8ให้เราเอาไปฟาร์มเลเวลได้อย่างสบายใจ ครึ่งเป็นอัน มันน่าจะเป็นชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย มันกะจะให้ผม จบแบบ epic เพราะฉะนั้น เตรียมตัวให้ดีกับหน้าไม้บวก8ที่ผมรอคอยมาอย่างเนิ่นนาน มันก็ สุดยอด เฮ้ยทำไปเล่นไปในที่สุดผมก็ได้หน้าไม้บวก8มาใช้จนได้นะครับช่างเป็นระบบตีบวกที่ตื่นเต้นและก็ท้าทายจริงๆเลยล่ะครับแถมเกมนี้ยังมีระบบ craft item ต่างๆที่คุณสามารถสร้างอาวุธชุดเกราะเองได้ด้วยจากวัตถุดิบที่ drop จาก monster นะครับและถ้าคุณหาวัตถุดิบต่างๆไม่ได้ก็ยังมีระบบตลาดกลางที่จะช่วยคุณแลกเปลี่ยนไอเทมกับคนอื่นได้อีกด้วยจากนั้นก็ยังมีระบบเสริมต่างๆที่ทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นอย่างเช่นการอัพ rune หนังสือคอลเลคชันต่างๆที่สะสมไอเทมก็ทำให้คุณเก่งขึ้นด้วยครับและระบบที่ผมรู้สึกโดดเด่นสุดในเกมนี้ก็คือระบบแปลงร่างและสัตว์เลี้ยงที่จะให้คุณแปลงร่างเป็น monster ต่างๆในเกมและสามารถเลี้ยง monster ต่างๆได้ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะพอดีลูกค้าบอกให้ลองสุ่มดูสักหน่อยจะได้ เป็นตัวอย่าง อันนี้มันคือของดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้แม่เจ้า ดูวายร้ายกันจังเลย ขออีกที เฮ้ย มันมีใบน้ำเงิน อันนี้น่าจะของดีสินะ แม่ของเทพน่าจะ อะไรกันล่ะเนี่ย <laughs> ก็ยังดูวายร้ายอยู่นะ ขอลองสักชุดสิ โอ้ วายร้าย มันจะมีเอ้ยใบน้ำเงินมาอีกแล้วนี่ ใบน้ำเงินต้องเป็น ขอตัวแจ่มๆเท่ๆวายร้ายอีกแล้วเหรอ ดูทรง monster ที่แปลงร่างได้เป็นส่วนใหญ่ <laughs> จะดูวายร้ายกันหมดเลยนะลองดูอันนี้ วายร้ายจะมีแต่วายร้ายเลยหรือไงล่ะเนี่ยโอ้แดงเถือกเลย วายร้ายอีกแล้วขอใบสีใบสีน้ำเงิน รับรองครั้งนี้มันอาจจะเป็นวายร้ายเพราะเราได้วายร้ายมาแบบบ่อยมากแล้วซึ่งใบนี้จะ ก็ยังคงเป็นวายร้าย เฮือกแดงเถือกมา โอ้ใบน้ำเงินจ้า โอ้เหล่ากระปริ้น แดงอีกแล้ว วายร้าย มันจะเป็นวายร้ายกันหมดเลยใบน้ำเงินโหงดี มันต้องอยู่ในนี้แหละ ดูทรงก็น่าจะเป็น วายร้ายเหมือนเดิมอ่ะให้แต่ตัวแบบดูน่าเกรง เฮ้ย ก็มีตัวน่ารักกับเขานี่ แม่ แบบนี้คุยกันได้หน่อยโถต่อไป เราจะมาลองสุ่ม สัตว์เลี้ยง ใช่ หาอะไรน่ารักน่ารักเลี้ยงเห็นมีแมวด้วยขอแมวสักตัวจะเป็นพระคุณมากเลยโอ้มีแกะให้เลี้ยง ตัวที่สอง แดงเถือกแบบนี้มัน ไก่น้อยนักสู้อย่างนั้นแหละ แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว โอ้แดงเถือกอีกแล้วโอ้ rate drop สัตว์เลี้ยงนี่โหดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้เราเลี้ยงค้างคาวได้ด้วย โอ้มีแต่ rate แดงเลยอ่ะ โอ้ นั้นแรคคูนหรือแพนด้าแดงวะนะ นี่มันต้องมีตัวน่ารักน่ารักมาให้เราได้เชยชมบ้างสิ เฮ้ยน้องหนูน่ารัก มี2เวอร์ชันด้วยเหรอเนี่ย แล้วแมวฉันล่ะแมวฉันน่ะแมวสยามอ่ะน่ารักตัวขาวๆอ่ะ มี ไก่น้อยอีกแล้วเหรอ รอบนี้ขอแมวเถอะ ฉันอยากได้แมว โอ้ เลี้ยงควายก็เลี้ยงได้นะเนี่ย แมวแมวแมวล่ะแมวอ่ะ แมวน่ารักน่ารักตัวนุ่มๆอ่ะชีวิตต้องการแมวเอาให้หมาบูลด็อกไปโอ้ double หมาแมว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 ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักน่ะให้แต่ตัว <laughs> น่ากลัวมาทั้งนั้นเลย double กวางเรนเดียร์เลยแหละ ครั้งสุดท้ายละ ครั้งนี้ฉันได้อะไรฉันคงต้องเลี้ยงแล้วแหละ แต่ฉันก็หวังว่าอยากได้แมวอยู่เหมือนเดิมแหละ โอเคไม่เลี้ยงแมวก็ได้ เลี้ยงควายก็ได้มีควาย2ตัวแล้วเนี่ย และสัตว์เลี้ยงพวกนี้นั้นยังเพิ่มค่า status หลายอย่างให้คุณแข็งแกร่งขึ้นด้วยรวมทั้งถึงระบบแปลงร่างด้วยนะครับก็จะมี status บอกอยู่ทางตรงด้านขวานี่เลยไหนๆเราก็ได้สัตว์เลี้ยงที่ดีและการแปลงร่างเป็นสาวงามแล้วรออะไรอยู่ล่ะเอาไปลุยฟาร์มเลเวลกันดีกว่าไปอย่าเสียเวลาเลยลองเอาไปตีดีกว่าว่าจะโหดขึ้นแค่ไหนนะแม่อยากรู้จริงๆ ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เลย โอ้ มัน ใช่เวลาไหมเนี่ย Kingdom The Blood Pledge ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะถ้าจะโหลด ยังมีระบบอีกหลายอย่างที่รอคุณตอนเปิดเซิร์ฟจริงเช่นการ PVP แบบไม่สนหน้าตีกันได้ทุกที่ ระบบสงครามขนาดใหญ่ 300 ต่อ 300 และยังมี dungeon ให้คุณลงด้วยนะ ยิ่งลงลึกเท่าไหร่ก็จะเจอมอนโหดๆ แล้วก็มีบอสให้ตีด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย บอสเหรอ เฮ้ เราตีไหวป่ะเนี่ย น่าลองน่าลอง ของเราก็ใช่ย่อยใช่ย่อยใช่ย่อยไงล่ะใช่เดี๋ยว บอสเกมนี้ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ Kingdom The Blood Pledge โหลดได้แล้วด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะมีลิงก์อยู่ขอบคุณที่รับชมมากเลยเจอกันใหม่ ไหวจ้า